เข้าไปชันสูตรศพ
อืม
ในที่เกิดเหตุ แล้วก็ บอกแจ้งมาภายหลังว่าโดนไฟฟ้าช็อต
ครับ
แล้ว ทางญาติ คือดูข้อเท็จจริงแล้วมันคลาดเคลื่อน
อืม
คือหลักฐานมันไม่ชัดเจนที่จะโดนไฟฟ้าช็อตเพราะว่าไฟฟ้าไม่ได้ปล่อยกระแสไปแล้วก็สายมันไม่ได้ต่อที่ไม่ได้ปอกปลายสาย
อืม อืม
ไม่สามารถจะ ทำอันตรายได้
คือสายไฟยังม้วนอยู่
อย่างม้วนอยู่
ยังม้วนอยู่นะครับ
ที่สองไม่ใช้ไม่พร้อมที่จะใช้งานแล้วก็ไม่ได้ต่อแล้วจะไปต่อแป๊บน้ำแล้วแป๊บน้ำก็ไม่ได้ต่อเป็นการวางแผนแล้วจะไปเสียบไฟทำไมนะแป๊บน้ำไม่ได้ต่อแล้วจะเอาน้ำไปไหน
อ่า อืม ครับ อืม อืม ครับ ครับ
ในเมื่อแป๊บก็ไม่มีที่แล้วจะต่อสายไฟไปทำไมมันต้องต่อแป๊บก่อนเลย
ครับ
ถ้าจริงๆมันต้องไม่ต่อสายไฟทำไม
อ๋อ อืม
แล้วทางตำรวจเสียชีวิตประมาณกับเสาไฟที่ไปม้วนไว้ว่าจะถึงไหม
อืม
ประมาณสัก3 วานะครับ
อืม
ตามหลักแล้วถ้าโดนไฟฟ้าช็อตจริงๆ
หาย
หายแล้วกองพิสูจน์หลักฐานก็ไม่ได้เอามาพิสูจน์
อืม อืม
มันทำกระทำหรือว่าอดเว้นโดยชอบหรือไม่ผมก็ไม่ทราบเรื่องนี้ก็ให้อาจารย์เกรียงไกรช่วย
อืม
คือผู้รู้ได้ดำเนินการพวกผมก็นั่นนะต้องหาท่านผู้รู้
อืมครับคือ
ในปรัชญาที่ว่าท่านบอกว่าเอาประชาชนให้เข้าถึงความยุติธรรมให้ได้ครับผมชอบปรัชญาตรงนี้ครับครับ
ความยุติธรรมให้ได้ครับ คือตอนที่หลานเสียชีวิตนะครับที่ตรวจสอบทางตำรวจไปตรวจเนาะฮะ
ครับ ครับ
ว่าเกิดจากกระแสไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ไฟครับไฟฟ้าช็อต
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ของทางนิติเวช ศรีนครินทร์ใช่ไหมฮะ
ไม่ตอนนั้นบอกว่าถ้าไฟฟ้าช็อตแล้วผมก็ไปแจ้งความบอกว่าไม่ใช่ไฟฟ้าช็อตดูลักษณะท่าทางแล้วเพราะไฟฟ้าไม่มีมันจะช็อตไฟไม่งั้นร้านค้าที่ตั้งขายไฟฟ้าอยู่ช็อตเจ้าของร้านไม่ต้องขายกันแล้ว
อืม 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 อืมครับ
ในเมื่อสายกระแสไฟไม่ได้ปล่อยไป
อืมครับ
แล้วสายก็ไม่ได้ปอก ผมว่าไม่ใช่แล้วตำรวจบอกว่าถ้าไอ้ไปหาหลักฐานมา
อืม อืม
ผมก็ไปตามขอหลักฐาน
อืม
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่าถ้าหลักฐานเดี๋ยวผมพาศพไปพิสูจน์ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทำใบส่งพิสูจน์ผมไม่ใจต้องไปเสียตังค์
อืม
ที่นู้นอีกเพราะว่าเราไปส่งพิสูจน์ไม่ได้ต้องเป็นเจ้าหน้าที่
ครับ
แล้ววันนั้นวันประมาณตอนนั้นศพอยู่ที่วัด
อืม
โทรบอกว่า เดี๋ยวจะให้วันที่ วันจันทร์วันนั้นรู้สึกว่าวันที่18ครับแต่ลงวันที่15 แล้วก็ผมได้
อืมครับ
ญาติ ไปตามศพ หมอบอกว่าสงสัยอะไรก็ให้บอกหมอ เดี๋ยวหมอจะพิสูจน์ให้ชัดเจนไม่ต้องกลัว ในของแพทย์นิติเวช
ครับ
บอกว่าถ้า ไอ้ใช้ไอ้กระดาษนี้ของสภ.รัชดาถ้าเกิดไฟฟ้าช็อตก็ออกมาใช้ได้
อืม
แต่ถ้าดูแล้วไม่มีกระแสไฟฟ้าในร่างกาย
อืม
ก็เปลี่ยนใบใหม่
อืม
ที่ก็เปลี่ยนใบใหม่มาใบรับรองการตายใบใหม่ครับ
ครับ
ใบนั้นไม่เอาแล้วเพราะว่าไม่มีกระแสไฟฟ้าในร่างกาย
ครับ
ถ้านิติเวชตรวจจบไม่ได้ว่ามีไฟฟ้าช็อตไหมแสดงว่าประเทศไทยมาไม่ถึงนี้ครับ
อืม อื
แล้วทำไมเป็นถึงพนักงานสอบสวนทำไมเห็นโอ้
ม อืม ครับ
ผมเห็นแล้วสุดยอด
ครับ คือความเห็นของแพทย์
ใช่
พิสูจน์
พิสูจน์แพทย์ต้องรู้หมดนะครับแม้แต่ชิ้นครับ
ว่า
โคจ้าจากคนครับทั่วโลกครับ
สมองใช่ไหมฮะโดนสมองใช่ไหมฮะแพทย์ลงทางสมองใช่ไหมฮะคือที่สมองเรื่อง
ครับผม สมองแล้วก็ไม่มีกระแสไฟฟ้าใน
ครับอืม
พยาธิวิทยาคือนายแพทย์สามารถรู้ได้เพราะว่าใจทั่วโลกเวลาเกิดสงคราม
ครับ อืม
เห็นในข่าวไหมต้องส่งแพทย์ออกไปก่อนแสดงว่าสากลทั่วโลกเขานับถือทั่วโลก
อืม ครับ ครับ ครับ
แพทย์ประเทศไทยแล้วทำไมไม่เชื่อหมอ
อืม
แล้วจะไปเชื่อใครไม่เชื่อหมอ
ครับ ตอนนี้ร้องหน่วยงานไหนบ้างครับตั้งแต่ ที่สภ.รัชดา
ก็ทำ เสียแต่เมื่อก่อนไม่ทำนะครับพอผมมาร้องสื่อกองปราบไปตั้งแต่ไกลไม่กันนะไปตั้งแต่หัวรุ่งเลยตั้งผู้กับผู้การ
ครับ อืม
ไปรีบสรุป
ครับ
ส่งสำนวน
อืม
ให้อัยการนั่นนะที่ผมติ๊กไว้นะ
ครับ
หลักฐาน
อืมครับครับ
ชัดเจน ไปส่งหลักฐานเองด้วยตัวเอง
อืม
มันไม่ปกติอะครับ
อืม
ผมไม่ได้โกหกใครไม่ได้ปั้นน้ำเป็นตัว
ครับ
แล้วก็ไม่คิด